ว่าไงวะปาย คิดว่าหน้าดำแล้วกูกลัว
ว่าไงใครอนุญาตให้ขึ้นรถพี่
ฮะเอาแน่จริงก็ยิงกูในรถเด็ก นี่ต้องอย่างนี้ นี่ปายต้องอย่างนี้ว่ะเอาเย็ดรุ่น
ไม่ไหนวะ
มอไซค์เข้าไปในร้านนี่เลยอ่ะ
ซื้อหมวกพี่
โอ้
ไป
เอา กูผิดเอา หัวกูหมวกกูเพิ่งซื้อมานะเว้ยอุตส่าห์ถอดหน้ากากเอาไปซัก
เจ็ดรุ่น
ช่วงนี้ตีก็บ่อยว่ะ
ไปแล้ว
ใครไม่ยิงปืนวะ
กูไม่ซื้อถ้ากูไม่ได้ซื้อมึงก็ห้ามซื้อ
โอ้จบเลยพี่บาสพี่
ไงวะ
พี่ดูรถผม
เอาพี่ไม่ได้โล่พี่ยืมมาเฉยไงพี่ก็บอกแล้วไงเดียยืมรถหน่อย เฮ้ยระวังระวังเฮ้ยระวังรถ ไอ้ตั้ม เฮ้ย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 โอ้ยโอ้โหโอ้โหเฮ้ยให้เกียรตินักบินด้วยดูหมวกกูด้วยโอ้โหเฮีย โอ้ เดี๋ยวหลบไปว่ะระวัง เอ้านั่นไง <laughs> กูบอกแล้ว
เปลี่ยน
เฮ้ยถ้าขับมอไซค์เราไม่ได้ใส่ยางกันกระสุนจะขับ
พี่บ้าน
เฮ้ยเร็ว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 ดันดันดันเฮ้ยตำรวจมาแล้ว อ๋อนี่ไง นี่ไงออฟช่วยเราโอ้ยโอ้ยยางแตกเฮียเอ้ยสภาพไม่เหมือนตอนเข้า ดูล้อดิดูล้อหลังด้านขวาดิ เจ็ดจุด โอ้ยกูว่าเปลี่ยนรถเถอะรถจับเด็กมึงหมดอายุแล้วว่ะ
อันนี้ดีกว่าไหม
คันไหนคันไหน
กลับรถไม่ได้พี่ทางแคบ
ตำรวจว่ะต้องหนีตำรวจกันว่ะ ตำรวจรอดแล้วเราจะได้ทำอะไรสะดวกสะดวกเอ้ยไอ้นี่มันยิงรับระเบิดปะวะไอ้เนี่ย
ระเบิด
ไม่ระเบิดพี่แตก
อุ้ยน้ำมันไหลเฮ้ยน้ำมันไหลเฮ้ยไฟลุกเฮ้ยไงไฟลุกน่ะ มันไม่ระเบิดจริงเหรอวะว่ามันระเบิดนะเว้ย เนี่ย ลองยิงดิลองยิง
บึ้มไปแล้วนี่
วะ เอา ไหนบอกบึ้มไปแล้ว
มันไม่ระเบิดไหนอยู่ไหน
แล้วไปลองของมันทำไม
ไอคิวมึงอยู่ไหน ไอโกหก
บอกว่าระเบิดไปแล้ว
ไอคิวมึงอยู่ไหน เอาก็ยิง
แต่ขนาดนี้จะ
เอาก็ยิงดิวะ ไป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 ขึ้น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  ไอ้ตั้มขึ้นมาตั้ม เอา ไอคิวเอารุ่น ไอคิวไปไหนวะ
แข็ง
ไอ้ใครยิงอะไร เหรอเอ้ย biker ว่ะ biker มันสู้กับเราว่ะ ไอ้คู่อริ biker เอาโอ้ย
มันยิงยาง
ไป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 
เฮ้ยอลิยิงยางว่ะ เอ้ยจะอุ้ย
ตาย
มาขัดจังหวะตอนดูดบุหรี่นะ
ร่วง รถ
ดูด้วยกี่คนด้วย
ไอ้ไปลมเย็นเปล่าวะ
ได้เรื่องอยู่พี่
ตาย
ไซส์ไหนวะแถวอุ้ยคันไหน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 อุ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงนี่
คันไหนก็เอาเถอะพี่นั่งได้สี่คน
เฮ้ยตำรวจตำรวจตำรวจยิงตำรวจกันยิงตำรวจกันยิงตำรวจเดินตายเดินตายโอ้
เอาไอ้เหี้ยยิง ตั้ม
หวังยางปืนอ่ะ
เย็ดเป็ด
ไอ้คิวกากเอ้ยโอ้ยใครได้ 9,000 น่ะ
เย็ดเป็ด
ไอ้ใครโดน 9,000 อ้าว เอาละกูด้วยว่ะกูโดนด้วยว่ะไอ้เดี๋ยวกัน
เย็ดเป็ดไปอย่างไวเย็ดโต
เดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยวโอ้โห กะกูใช้ปืนพกก็ได้แม่งเอา RPG เลยสเลดเป็ด เฮ้ยพี่มีรถมารับว่ะตั้มเอาไอ้ตั้มเอ้ยมึงไม่ดูรถเลยโอ้คันนี้มันโอเคว่ะ
เฮ้ยข้างหน้าไม่นั่งต้องนั่งข้างหลังพี่
โอ้ยเรื่องมากอีกเอาแล้วมึงไปขึ้นรถตำรวจทำไม มึงขึ้นรถได้เอานั่งข้างหน้าไปก่อนแล้วกัน
มาเสร็จแล้วรับด้วย
รู้ไอ้คิวอยู่ไหน
อยู่ริม
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเดี๋ยวไปรับเว้ยไอ้คิวอยู่นี่ใช่ป่ะ
ชายหาด
ใครขับวะเนี่ย
รถมันไม่ค่อยดีว่ะปลายโทษที เราว่าเปลี่ยนคันเถอะ เฮ้ยนี่ไงโอโทมีรถตำรวจมันเป็นแผนของพี่ว่ะ
ไม่จริงว่ะ
เป็นแผนไอ้ตั้มเดี๋ยวก่อนแหมมึงติดเป็นไอ้นี่เลยนะไอ้ ไอ้เหี้ย ใครมันชี้อะไรวะ
เดี๋ยว
เอา
ก่อน
ไอ้ปลายไปกี้ตูดถลอกแน่ ตูดไม่ได้ ไถกันถนน
ไปเราก็ลงเสตุยอ่ะ
ลงไอ้ตั้มก็ถอยหลังเหยียบซ้ำอ่ะ
อยากจะฆ่าไอ้
เฮ้ยเดี๋ยว แล้วใครฆ่าหัวใครมีค่าหัวเดี๋ยวก่อนจอดก่อนจอดก่อนลงก่อนจอดลงก่อน
ก่อนจอดลงก่อน
คุยก่อนคุยกันก่อนเอาไอ้
ไอ้เหี้ยดูไอ้เหี้ยเอ้ย
เงิน 9,000 ไอ้เหี้ยตายหมดรถเลย
เงินเป็นปัจจัย
เย็ดเป็ดเอ้ยก็มาด้วยกันดีๆเนี่ย
เฮ้ยอเล็กมีค่าหัวเปล่าเอ้ยอเล็กรอดเปล่าไม่มีค่าหัวโอเคไอเดียนไปไหนตอนไหนแล้วเนี่ยเราอุตส่าห์เรามัวแต่ยิงกันเองว่ะ
เดี๋ยวไปดิ
ถ้าไม่ติดดาวเดี๋ยวก่อน
ตำรวจไล่เนี่ย
ไอเดียคิดว่าจะรอดเหรออยู่ในบ้านน่ะ ไอเดียออกมาคุยกันก่อนได้ช่วงนี้ร้อนเงินว่ะ เอ้า
เอ้ย
หน้าบ้านใครไปดักลงรถวะ
พี่กำลังยิง อย่าให้มันมียานพาหนะหนีว่ะ เฮ้ยมันออกมาแล้วมันออกมาแล้วมันออกมาแล้ว
เอ้ยมันมาแล้ว
ยิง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 เอาตาย
ไอ้เหี้ยมินิกันเย็ดเป็ด
วางพี่บึ้มรถมันด้วย
เอาค่าหัวหรือจับตัว
เฮ้ยแป๊บหนึ่งเอาให้กูบึ้มรถกันอย่าไม่รู้จักมาเฟียนะเราเว้ย มันต้องบึ้มรถใกล้ๆเว้ย ยิงเครื่องมันดิตั้ม <laughs>
เอาไอ้ โอ้ยมือมอไซค์
เอา
โอ้
เจ็ดรุ่น
มันเป็นแค่ภาพลวงตาพี่
เจ็ดรุ่นไอ้ตั้มมาโอ้ยไอ้ตั้มต้องหนักๆเลยแล้ว
มันเป็นแค่ภาพ
ยิงล้อมันยิงล้อมันยิงล้อมัน
ไอ้รถรีบไปไหนน่ะเรายิงเย็ดเป็ดเอ้ย
ยิงล้อมันยิงล้อไอ้ตั้มไอ้ตั้มเฮ้ยเดี๋ยว
ไอ้เหี้ยกำลังถอดปลั๊กเครื่องปิดเย็ดเป็ดเอ้ย
ไม่มีเวลาสำหรับการถอดปลั๊กว่ะในเกม GTA ไอ้ตั้มหลบก่อนเดี๋ยวตำรวจเห็นหลบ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 ไอ้ตั้มหลบเอาไอ้เหี้ย
ตำรวจ
ไม่ถอยตำรวจเอาเฮ้ยตำรวจมองไม่เห็นเว้ยมันงงเว้ยใครยิงวะเฮ้ยใครต่อยวะเฮ้ยไม่เอา มันไม่จับ เฮ้ยพี่ไม่ขึ้นดาวอ่ะตั้ม
จริงดิ
เออนี่ไง
ไหนพี่
ไม่มันอยู่ในอีเวนต์พี่ มันต้องฆ่าคน
นี่ไง ขี้เนี่ย
เอ้ยรู้จัก Mission Impossible เปล่ากระโดดลงหลังคา รถบรรทุกว่ะนี่ไงนี่ไงนี่ไงรถมาแล้วรถมาแล้วอเล็กอเล็กเอาไอ้เหี้ย โอ้ไอ้บ้าเอ้ยเอา
เอา ไหนรถบรรทุกไหนพี่
นี่ไงนี่ไงกระโดดลงกระโดดโอ้ยจับปะโถเอ้ยอ่ะ
เอ้า อาย
เอา
เอาไปพัดปัด คนหรือขี้เนี่ย
เฮ้ยเอาใหม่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  ไม่ต้องเฮ้ยนี่ไงนี่ไงคันสีขาวอเล็กอเล็กอเล็กอย่า มึงรีบโดดไปไหนนี่ไงนัดกระโดดไป
เอ้า ไอ้ NPC
มาแล้วโว้ย ตรงแล้วตรงจุด
อะไรมาพี่
รถบรรทุกมาแล้ว
ไหนไหนไหน
อเล็กอเล็กอเล็กอย่าเบียดอย่าเบียดอย่าเอากูลงแล้ววู้ฮู้ โอ้ยเหี้ยโอ้ยตาย ไอ้เหี้ย
ตะปาย
นี่ไง
ไปด้วยรอด้วย
นี่ไงนี่ไงนี่ไงมาแล้วรถใครวะเอารถเราเองกระโดดแล้วเฮ้ยรับด้วยรับด้วยไอ้เหี้ย วู้ฮู้ ยังไงอะ
หักไหมน่ะ